มีตัวตามนะครับ มีตัวตามโอ้โหตีไม่ตรง กัดอยู่พี่ โอ้ย อืมอยู่ ปลาอะไร ปลาอะไร เฮ็ด ปลาอะไร มาอีกแล้วครับ ใส่สีสวยเลย ช่อนแหนปลาบัว ฝากผลงานด้วยครับกบสดปลาขอเทพ พี่ซีจัดให้